This is your champion.
My shield, my life. All right, it's a great day to be Jump Master.
I'm Jump Master. Woo bloody who, you hooligans.
ให้โอกาสอีกรอบ
อะไร
ให้โอกาสกลับตัวกลับใจ
ไม่
This setting is perfect.
เปลี่ยนใจ <laughs> อยู่นี่
Let us sit down here. Can you feel that? The heat of the flame calls to us all.
Don't be stink. Nah.
All right, here I go.
ปิ้ว
ของน้องของน้อง เอามาเอา Terminator มา
หาปืนเปลี่ยนก่อน
เอา Terminator
เอ้ย เอาอันนั้นมา
มีแล้วมีแล้วมีแล้วหนู
ไอ้ที่สโคไอ้ชาร์จอันติมา
หนูมี Alternator แล้ว
Round one. Beginning ring countdown.
นี่นี่หมิวหมิว
Repeater here. Some good news. We're in the next ring.
นี่ไงนี่ไง
แน่ครบเลย
นี่ไงนี่ไง
Found a 30-30 repeater here.
จะดีเหรอ
ดีแล้ว
ต้องเล่นกับคูณ3นะ
Got a hop up here. Hammer point.
2 4ก็ได้
เราต้องไปเร็ว
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้มันเด้ง
Hammer point
มันเด้ง
ไม่มีปืนไม่ไป
มันเด้งมันเด้ง
Antagonist over there. New kill leader.
ก็พี่เมย์ติ๊ก
โอ้
ไอ้ Hammer Point อีกรอบ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่บนเนี้ยบนเนี้ย ฝั่งเนี้ย
Let's check out this way.
ฝั่งขวา
โอ้
ว้าว
Crafting, but I'm still ready.
ฝั่งขวา
ยิ่งใหญ่เลย
พี่ไม่ไปพี่ยังค้าไม่เสร็จเลย
หนูยังไม่ทำอะไรเลยหนูมาดูลาดเรา
เราแล้วก็ตายไป ตายไปเงียบ
เงียบ
เห็นนโยบายไม่เก็บกล่อง
เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง
ๆไม่มีนี่เลย
ไม่ได้ไม่เชื่อคำหลอกลวง
อยากหาได้แม็กแล้ว
อะไรไม่เก็บกล่องเหรอ
ก็ต้องฟังเพลงจะได้ไม่หลงเชื่อคำหลอกลวงจาก call center
อืม
I need an extended light mag.
โบเช็คโบเช็คยังไม่เห็นใครเลย
มีเซียไง
นะ
ออกไปแล้วเห็นตัวเดียว
อืม
อยู่นี่
Antagonist spotted over there. Drop the veil.
โอ๊ยไม่ติดอีกแล้วเบื่อ อยู่ในบ้านนั้น
My heart goes out to you.
ในบ้าน
โอ้โห
There is an enemy over here.
สองตัว ตัวหนึ่งหายไปไหน
Hostile spotted.
แม่
เขาไปทำอะไรอยู่ข้างล่าง
<laughs>
<laughs>
ยืน ยืนรอปาระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเข้าเลือดไปแล้ว
Throwing some ammo for my brothers.
เข้าเลือดไปพอสมควร
นี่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 
Level 4.
ลงไปแล้ว
อืม
มาเอา light mag ก่อน light mag ทองอ่ะ
เอากระปุก ไม่ปฏิเสธ
light mag ทองฮะ
อะไรอย่างก็เกาะฟ้าเหมือนกันหนูนึกว่าจะได้มาสับของ
ไง RE 45นี่ RE 45เห็นเปล่า โอ้
อ้าวหมดแล้วเหรอ
Waiting, sweet as.
สิวสิว
New kill leader.
หมดแล้วเหรอ
Curse and a target.
Gives a sec. Recharging
เป็นไง ต้นหนูมีประโยชน์ปะ
อืม
ตอนต้นหนู
Hammer Point นี่สุดยอดเลย
ตอนหนูพอทำคุณงามความดีได้บ้างไหม
ได้นิดนึงอ่ะ
มีประโยชน์กว่าการถือจิบาต้ามาไหมแล้วก็การเป่าควันต่างๆ
เผาควัน
เป่าแล้วก็มองไม่เห็นศัตรูว่าอยู่ไหนเพราะว่าหนูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ตัวนั้นไม่มีอะไรเลย นี่ไงขอบฟ้า
ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าหนูก็มองไม่เห็น ศัตรูเหมือนกัน
Reading the feed, half the squads are out.
Easy easy
Gotta hop up here. Hammer point.
<laughs> ซี
ทำไมผมต้องใช้สองอันล่ะ
<laughs> มันดีไง <laughs> สองอันไปเลย
ต้องใช้สองอัน
<laughs> มันมี RE 45อยู่ข้างๆด้วยซีพร้อมใช้เลย
ก็ถืออยู่เนี่ย ปะโถ
ไม่สองก็บอกเลยไง
เอาสองกระบอกเพื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Gotta hop up RE45 here.
ไงขอคูณสอง ขอแค่คูณสองเท่านั้น
ไม่ให้อ่ะ <laughs> คูณสองกันสู้กับวิงแมน
I need heavy ammo.
มีคนแอบกิน ขนม
I need a hop up. Boosted loader.
ยังไม่ได้ไปหยิบเลย
ทำไมร้อนตัว
Rival spotted.
เพราะว่าหนูคิดอยู่ในหัวว่าหนูจะทำแบบนั้น
นี่เหรอในกรงหมา
ไม่มีพวกเรานี่แหละ
มันมีลูกกระสุน เสียงดังมาจากทางนั้น
I need a hop up. Dual shell.
ดูเกล
Antagonist spotted over there.
ยิงแม่งเลย โดนโดน
โอ้โห
โดนด้วยเหรอวะ
CS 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 อ้าวเฮ้ย
แต่เราก็จะโดนหมาเหมือนกันนะนะ เราไปดักรอมัน
CS CS จอแตกจอแตกจอแตก
เราไปดักรอมันประตูดีกว่า
CS ข้างบนหลังคา CS ข้างบนหลังคา
Give me my shields a recharge.
อ่ะ ขอบคุณนะ ยิงไม่โดนเด็ด
จอแตกจอแตก
ไม่ได้ด้วย
จอแตกข้างบนหลังคาจอแตก
Charging my shield.
Your veil will fall.
แชทก็เป็น
ม่วงกอม่วงก็แตกไปแล้วกอม่วง45
ร้อยไป
กอแตกกอแตกเข้าเนื้อเหลือ55เข้าเนื้อเหลือ 55
หมายถึงหนูหรือเปล่าก่อแตกอะ
ไม่มันน่ะ
เปล่า
เหลือ55ตัวหนึ่งแล้ว
ลูกค้า
ลงชุบ
Taking fire, brothers.
ปั๊มแป๊บ
มันอยู่ข้างในอ่ะ
ปั๊มแป๊บ
อยู่ข้างใน เฮ้ย เชี่ยเอ้ย
ไม่ได้เกาะเลยอ่ะ
พลาดเลยว่ะ เออกรอบม่วงกรอบม่วง
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เหลือหมออะหมอมันจะไปชุบเพื่อนอ่ะหมอมันจะไปชุบ เพื่อนมันที่ล้มอ่ะ ระวังนะนั่นอ่ะ
ไหนอะ
มันเป็นหมอมันจะไปชุบเพื่อน
Next ring's far out. Come on, no farting about.
เพื่อนที่ล้มหนูไม่ได้ยิง
ชาร์จชิวก่อนไหมชาร์จชิวก่อนไหม
นี่ไงมันชุบเพื่อนแล้ว เอาหมออยู่นี่อ่ะ
Eyes to the skies. Replicator incoming.
กลับขึ้นมา
ออย
น่าจะไปชาร์จก็เออ
ทำไมหนูล้มง่ายหนูว่า
นึกว่าหมิวยิงให้เยอะแล้ว